สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ตอนนี้น้องโตโน่กับน้องลังน้องทิวกำลังเตรียมอาหารไว้ต้อนรับคนงานมื้ออื่นสิจ้างเกี่ยวข้าวพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้จ้างเกี่ยวข้าวเป็นมื้อแรกแหกมานเนาะ เราก็ต้องเตรียมเสบียงไว้ก่อนเนาะ เตรียมอาหารไว้
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
แม่น
เออไอ้ลังพงสนามเนาะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องเพิ่นว่า
อู้ลูกดีๆลูกนี้
<laughs> โลกเข้าตากันบ่เชื่อซุโตนี่ซุโตซักอยู่บ่เฮ้ย
เอาเลยไปแยกเรือโอ้ตัวนี้
ว่านนี่ก็ใส่ <laughs> ใส่เกี่ยวข้าวอีกเด้อมื้ออื่นเด้อมันจังคุ้ม
ห้าศีรษะ
สักแล้วเอา
มื้ออื่นจ้างเกี่ยวข้าวพี่น้อง มาเด้อมาเด้อบ้านใกล้เรือนเคียง รับบ่อั้นแล้วมื้อเดียวแฮ่งดี ย้านฝนตกก็มื้อนี้ก็หลายมื้อ พายุสิเข้าวันที่สี่ที่ห้าเนาะ มื้อนี้วันที่หนึ่งเราสิเกี่ยวมื้ออื่นวันที่สองตุลาเราสิเกี่ยวนะเนาะคันแม่นว่าฝนบ่ตกก็ได้เกี่ยวแต่เฮิงนั่นแหละ อันนี้มันฝนตก มันก็หยุดมื้อนี้ มันก็หยุดมื้อนี้เนาะฝนนะเราก็เลยสิพากันเกี่ยวข้าวก็เลยเตรียมเสบียงไก่รอบเช้านี้ไก่สองตัวแกงใส่หมักผักหมักหุ่งเนาะ รอบเที่ยงจังว่ากันใหม่ อันนี้เฉพาะรอบเช้า ไก่สองตัวสิวัยรุ่นเราสิพักไว้แกงมื้ออื่น แกงกินตอนเช้า
ร่างมาลองดูวีซ่านะที่คนมาใหม่ๆมาลอง
มีดอันนั้นเด้อมันยังเข้านะตัวไม้ไผ่นะ
ลองเอาผล
เนาะย้านว่าสับกระดูกมันสิเข้าบ่เฮ้ย
บ่ทราบกูดูว่าผ่าทราบก็ได้
มีดเนี่ย บ่จัดไป
อันนี้ปาดเลยใครมีวิชาทางเงี้ยนะไม่ลองในหลัง
ลองตัวเองขนาด
เขาบ่มีวิชาเขามีวิชาเขาปาดคอให้เบิ่งนะปาดคอไก่ถ้ามันปาดคอเฮาแต่จะไปปาดคอเจ้าของมันผิดพลาดมันไปยินได้
ขอแต่บ่ บ่ให้ฝนตกก็พอพี่น้องก็ย้านแต่ฝนตกนั่นแหละเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเขาว่ากรมอุตุเพิ่นว่าวันที่สี่ที่ห้าจั่งสิเข้ามาใหม่
ยังกับพันพันอยู่บัวลอย
ผ่านไปแล้วเด้เฮ้ย บัดนี้พายุแมกโม
สมชื่อ สมชื่อว่าพายุพายุบัวลอย
มีส่วนหลายมีอยากมีลมเนาะ
แม่งลอย อย่างเดียว
มีลมหลายพายุบัวลอย แต่อันนี้พายุแมกโมสิเข้ามา
นั่งสบายครับ
ขอให้เกี่ยวข้าวแล้วก่อนเด้อเนาะ
บ่ได้เกี่ยวเลย
ยังเอ้ย
ผ้าห้องบ่กิน
ฟ้าฮ้องในไสเราคือบ่เห็นได้ยินว่าคันฟ้าฮ้องก็ยกเลิกเท่านั้นแหละ เขาก็เขาเกี่ยวได้อยู่ซั้นแหล้วเขาเจ้าน่ะฝนตกก็ได้ เฮาติ สิพากันพลิกผ่อนข้าวข้าวออกงอกพอดี ไอ้ทิวนี่รอซับบ่ไอ้ทิวนี่
อืมชอบผู้เดียว
<laughs> รอซับผู้เดียวเลย สองผู้บากใหญ่เลยพี่น้อง
อืมชอบผู้เดียว
ข้าวเฮาก็สุกจน เกือบหมดทุ่งพู้นแหละ สุกนะ คันคนซาวคนนี่ บ่แล้วมื้อหนึ่งนี่ จักแล้วเนาะเกี่ยวมันก็ไวกว่าดำ บางทีก็อาจสิแล้วบ่จักซาวคนมื้อหนึ่ง
ดำพัทละกุกบ่สิ
อืมแม่นดำเทื่อละกก เกี่ยวผัดโหบหลายเนาะ
อืม
และอีกอย่างมันก็พร้อมกันเนาะ ดำเพราะว่าผู้หนึ่งไถผู้หนึ่ง คาดลกผู้หนึ่งลกกล้าขนกล้า อันนี้เกี่ยวนะลงพร้อมกันเลยสิบก็คือสิบโลดลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไวคันเกี่ยวคันดำบัดมันแยกหลายอย่าง ทั้งไถนาทั้งลกกล้าทั้งขนกล้า อันนี้นะสบายพี่น้องเอ้ยเกี่ยวพร้อมกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ซาวคนมีโอกาส มีโอกาสแล้วอยู่รักซาวคน บ่แล้วก็สิบ่หลายเนาะคันสามสิบคนนี่ แล้วตัวผู้สุกนี่ กลายเครื่องทงอยู่ดอก ผู้ยังบ่สุกก็ ยังประมาณสิบกว่าไร่ เฉพาะหน้าธงที่เฮาสิเกี่ยวนี่เนาะที่อัน เฮาสิจ้างเกี่ยวมื้ออื่นนี่นะตัวบ่สุกนะยังอีกประมาณสิบกว่าไร่ กลายน่ะสุกหมดแล้ว แล้วล่ะบ่เฮ้ย ยัง หน่อยหนึ่งเนาะ ของไผใหญ่กว่ากันของไอ้ลังบ่ อืม โอ้สูสีกัน ซ้ำๆกัน
โอ้ถึงเหลือนะ
หยัง
เหลือนะปะ กี่หัว อันนี้ก็ได้ เหลือไก่ปะ
คือเงียบแท้ ให้เห็น
กำอีก
อ๋อมามาอยู่นี่
ลนไผพี่น้องมัน โอ้ไผก็บ่มีน้อยเนาะ เอาลงไปโลดบ่แล้วจั่งไปล้างออกขี้เถ้าน่ะ คันอันนั้นมื้อใดมันสิได้ให้เฮ้ย
เดี๋ยวนี้นะ
ไผบ่มีเฮ้ย
ตั้งใช่ไหม
ไผน้อยเดียวมันเลย มันเลยล่นบ่ได้ยะ
ก็มาแม่สิพาไปขี่กันจังมา
ล่นขนมันออกพี่น้อง
ตั้งเลขเนี่ยจะไปใส่ เอาเด้อ มาแล้วนะไปหลังเดี๋ยวเป็น เดี๋ยวครับ เดี๋ยวหับเองก่อนนะไปหลัง
<laughs>
เดินแกเอ้ย
นะตะหมาจริงเลยแต่
มันบ่สำเร็จบ่มัน
เออ อันนี้แผนกผัก
สำเร็จสองสองคน
ส่วนได้สองคนบ่
โน่กับเฮา
อ๋อโน่นี่รับหมดเลย <laughs> ทั้งโลกทั้งชำแหละบ่
ของเขาหลับปากดิ
ถ้าเราเกิดแล้ว
มึงว่าเต็มปากดู
เราว่าใช้ตัวขั้วสองตัว
นั่นแหละ
กูอัดคลิปได้ไว้ก็ดีดิ
เอาตู้น่ะไปที่ว่า ว่าให้ขั้วกับไอ้หลัง
เอาเขาก็บอกตัวอัน โตก็ ยกกันนั่นอีกสองตัวหนึ่งตัวก็คั่วกับไอ้ล่างสองคน เขาบอกตัว
มันบ่ได้ตัวใหญ่เนาะ
อืม
มันตัวใหญ่เนาะ
เอาหัวมันลง
อ๋อธรรมดา
เออ พอนึกว่าผูตัวบักใหญ่เขาจับมา
พอดี บ
ตัวเขาจับมาทีแรกนะ
่ไก่ ตัวอันนั้นเด้ บ่แม่นผู้ใหญ่ ตัวเตี้ยๆนั่นเด้ แต่มันบ่ค่อยลงมาแล้วเดี๋ยวนี้มันลงไปแต่กินข้าวอยู่พู้
อืม
มาลงกินข้าวอยู่หน้าเที่ยงอย่างเดียว เออตอนนั้นแล้วเฮ้ยมันจังเข้านะ เฮาพ่นแล้ววังเช้านี่
หมูสองโตลูกนั่นแหละต่อ
เขาก็เยอะมือกล้องก็ได้เล่น
อืม
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวมือเขาจะขาด
บาทเดียวก็ปุ๊ดแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกขอยอยากนอนนะ ไว้แกงลูกไว้แกงกินมื้ออื่นเช้ามื้อเกี่ยวข้าวลูก
โอ้ย
ตึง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 สวัสดีมาลูกมาลูก
อย่างเนาะ
ยัง
โดยสอง สองในแนวใดสอง
เออ สองยัง
อ๋อสองหยัง
สองจุ สองหา
โอ้ย สองเจ็ดน่ะติเจ็ดสองโต
เสียงลุงนะ นี่สี่มือขึ้นสองแล้วก็ หาหา มันดูเป็นหาลุงว่าสองเออหา
ห้าเพิ่นเอามาขึ้นได้สอง
พรุ่งนี้เกี่ยวข้าว เตรียมมันกับข้าวเมียนตอน
ตอนเช้า
ตอนเช้าตอนเพลนธันวาพี่น้องจะสีได้ยัง
ตอนเพลหาแนวใหม่ อันนี้เฉพาะตอนเช้าเนาะ
อืม ตอนเช้าแกงแกงไก่
มันก็เว้าง่ายๆจังว่าผู้มาเกี่ยวกับ
มีแต่ญาติพี่น้อง
เออญาติพี่น้องเลยเป็นส่วนหลายมันก็เขาเจ้าก็มากินข้าวนำ ข้าวก็มาไว้โลดหลายๆโลด
เออผูกไปเยี่ยม
เอากะละมังมาเตรียมมาไว้โลด
มาเซน เจ้าแล้วมา
อ๋อก็ไปมาแล้ว
อืม
นี่เอาหัวมันลง
มันก็ต้องเตรียมเนาะ การอยู่การ
กิน
อ
กินกับข้าวกับน้ำ
ืม
เพียบพร้อม
ล้าง
เนี้ยง
เด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเฉพาะว่าจ่ายเงินแล้วจบเด้ กินข้าวกินน้ำนำกัน
สองเวลา
เอ้ยลูกเอ้ย
อีกสองเวลา
มาออกไปดูลูกน้ำห่อน
เช้ากับ
อ๋อเนี้ยงมันแตก
ตอนเที่ยงเนาะ สองคาบ
หน้าปลาลุง
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
นางกลัวอยู่นอกเนาะเพาะสวัสดีปลาลุงเพาะ เอาลงนะ
อันนี้กำลังสิอันนี้กำลังสิไปเยี่ยงกบ
มาแม่ปะ สวัสดีปลาลุงก่อน
กำลังสิไปเยี่ยงกบ
ไปก่อน
<laughs> ไปแล้วพี่น้องสบายดี